สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกันย์ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มกราคมนะครับว่าความรักของชาวราศีกันย์จะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วนะครับผม ก็มาเริ่มดวงความรักของชาวราศีกันย์ในเดือนมกราคมตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กันเลยดีกว่านะครับ มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับ เป็นไพ่ของ Four of Wands เข้ามานะครับ หรือว่าไพ่สี่ไม้เท้า จะเห็นภาพของคนสองคนที่เหมือนกับต่างคนต่างแบบรู้สึกว่าเหมือนกับไม้เท้าที่มันสวยงามอ่ะ มันเหมือนกับความเข้าใจและเหมือนกับสิ่งดีๆนะครับ การโบยบินไปด้วยกัน การร่วมเดินทางกันมา ก็เลยทำนายว่าชาวราศีกันย์ในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มกราคมเนี่ย คุณเหมือนกับคนที่ได้รับพลังงานดีๆ หรือทำสิ่งดีมาโดยตลอดนะครับ จากนี้ไปในช่วงเดือนมกราคมหลายท่านเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยได้รับการอิสระได้รับการปลดปล่อย หรือว่าสิ่งที่คุณทำเอาไว้นะครับในเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะทำให้คุณได้พบเจอความสุขการแบบงานเลื่อนลงงานมงคลสมรสนะครับหรือว่าเจอสิ่งดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะเป็นแบบนั้นเลยนะ ก็จะทำนายว่าชาวราศีกันย์ในช่วงของเดือนมกราคมอาจจะได้รับพลังงานดีๆสิ่งดีๆที่คุณเคยเริ่มเดินทางมา คุณเคยทำเอาไว้ คุณเคยทำสิ่งที่มันผ่านมาเอาไว้ ตอนนี้ส่งผลดีกับคุณแล้ว เพราะ Four of Wands เป็นเสมือนกับสิ่งที่มันเหมือนกับร่วมทุกข์ร่วมสุข ความรัก การแต่งงาน งานมงคลสมรส งานแต่งงาน ก็เลยทำนายว่าชาวราศีกันย์ในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะถึงขั้นแบบพบเจอความรัก พบเจอการสละโสด พบเจอความสมรส งานมงคลนะครับ พบเจอการแต่งงาน การมั่นหมายนะครับ หรือถ้าเกิดใครมีแฟนหรือว่าโสดอยู่เนี่ย ก็ตอบเลยว่าสิ่งที่คุณโสดอยู่เนี่ยนะครับ อาจจะพบเจอคนรักที่เข้ามาจีบ คนรักการเป็นสละโสดนะครับ คนรักที่เข้ามาเหมือนกับ ทำสิ่งดีๆร่วมกันนะครับทำนายแบบนั้น แต่ไพ่ใบต่อมานะครับ คนที่เกิดขึ้นมาเนี่ยสำหรับชาวราศีกันย์มีไพ่ Eight of Pentacles เข้ามา ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในช่วงมกราคมเนี่ยหลายคนอาจจะเหมือนกับทำในสิ่งที่ถูกที่ควรเอาไว้ รักษาศีลรักษาสิ่งดีมาโดยตลอด ชั้นหนึ่งเหรียญ Eight of Pentacles หมายความว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันคือผลของหนึ่งเหรียญแล้ว ผลที่ส่งผลต่อคุณผลดีต่อคุณเกิดและสำแดงผลและชื่อเสียงมาและเงินทองมาแล้ว ก็ได้ทำนายในเรื่องของความรัก ชาวราศีกันย์ตั้งแต่วันที่1ถึง15 มกราคมอาจจะได้รับโชคลาภ คนรักนะครับเข้ามาเหมือนกับอุปถัมภ์พบเจอความรักแบบมั่นหมายการเกิดการกำเนิดบุตร การแต่งงานข่าวดีนะครับหรือคนที่เข้ามาช่วยเหลือดูแลแล้วก็ support คุณเลยนะ อาจจะได้รับของขวัญจากคนรักก็ได้ หรืออาจจะได้รับของขวัญเช่น การแต่งงานการมั่นหมายการซื้อบ้านซื้อรถอยู่ด้วยกัน การมีลูกด้วยกันการมีบุตรอยู่ด้วยกันนั่นเองครับชาวราศีกันย์หลายๆท่านช่วงนี้ค่อนข้างจะดีมากๆ อาจจะมีช่วงแบบมีเสริมเสน่ห์มีเสริมโชคลาภมีเสริมดวงนะครับมีเสริมชะตาชีวิต ให้ค่อนข้างจะมีสิ่งดีหรือมีความสุขสมหวังสำเร็จเข้ามาสำหรับใครก็ตามที่ปัญหาเรื่องความรักนะครับไพ่ใบนี้ขึ้นมาก่อนเลย King of Swords คนที่มีปัญหาเรื่องความรักเนี่ยทำนายว่าคนรักของราศีกันย์หลายท่านเนี่ยอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่ถือดาบไว้ในมือแล้วเหมือนกับเขาเคยทำร้ายคุณนะครับเขาเคยทำร้ายคุณเอาไว้เขาเคยทำไม่ดีกับคุณเอาไว้เขาจะมีการนิ่งเฉยเย็นชากับคุณหรือทำอะไรโดยที่เหมือนกับ King of Swords การทำผิดศีลผิดธรรมการนอกใจนะครับหรือการใช้อารมณ์ในการเลือกสรรหรือการตัดทิ้งคุณไป แต่ King of Swords เป็นที่เห็นบ้านของพระราชาคนที่เขาใส่มงกุฎอยู่เห็นไหมครับแล้วก็อยู่บ้านหลังนี้มาก่อน ก็เลยตอบว่าคนรักของชาวราศีกันย์ที่เกิดมีปัญหาหรือเลิกรากันไปหรือว่าทะเลาะกันนะทำนายเลยว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาเองก็เหมือนกับคนหนึ่งที่เคยรู้สึกตัวว่าเอ้ยเขาเคยรักคุณนะยังจดจำความสำคัญของเขาได้ยังจดจำความสำคัญของคุณได้ยังจดจำความรู้สึกที่คุณเคยรักกันเคยแต่งงานเคยมีชีวิตที่ดีเคยมีความเข้าใจกันมา ก็เห็นไหมว่าคนรักของชาวราศีกันย์ในช่วงนี้อาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่ทำอะไรไปด้วยอารมณ์แต่ช่วงมกราคมนะครับอาจจะมีการกลับมาเพราะ เริ่มเห็นคุณค่าเริ่มเห็นชื่อเสียงของชาวราศีกันย์เริ่มเห็นว่าชาวราศีกันย์ดีขึ้นชีวิตดีขึ้นเริ่มสนใจนะครับเริ่มมาเหมือนกับ1เหรียญเริ่มกลับมาขอความช่วยเหลือเริ่มเก็บมาเห็นประโยชน์เริ่มกลับมาเหมือนกับรู้สึกว่าชาวราศีกันย์หลายท่านช่วงนี้เริ่มกลับมาหวงแหนนะครับเริ่มกลับมาไม่ยอมที่จะเสียคุณไปแล้วทำนายว่าเพราะสิ่งที่คุณทำเอาไว้เนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งเหรียญเข้ามาจากการมีลูกกันการแต่งงานกันหรืออาจจะเป็นถึงขั้นแบบคุณเคย support ช่วยเหลือเขาคุณเคยแบบทำสิ่งดีกับเขามาเขาอาจจะทำอะไรคุณไปด้วยความรู้สึกที่ว่าเอาตัวรอดทำตามใจตัวเองหรือเห็นแก่ตัวหรือว่าไปนอกใจไปเลือกคนอื่นมากกว่าไม่เห็นสิ่งดีไม่เห็นความสำคัญของคุณในตอนที่เขาตัดหรือทิ้งคุณไปแต่พอเขาผ่านเวลาไปนะก้าวไม้เท้า พอมันผ่านเวลาไปพอมันผ่านปัญหาไปพอมันยิ่งนานเท่าไหร่เนี่ยก้าวไม้เท้าจะเห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่เขามองย้อนกลับไปหาไม้เท้าต่างๆนานาแล้วเหมือนกับตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกตัวแล้วว่าเขาต้องเลือกไม้เท้าอันนั้นน่ะเขาต้องเลือกคุณเขาต้องเลือกชาวราศีกันย์เขาต้องรักกันนะ ฉันก้าวไม้เท้าหรือ Nine of Wands ใบนี้หมายความว่าพอเวลามันผ่านไปพอปล่อยไปตามเวรตามกรรมคนรักที่เลิกราหรือทำร้ายคุณไปเนี่ยเขากลับมาคิดได้ทีหลังเขากลับมารู้สึกตัวทีหลังว่า นี่คือคนที่ช่วยเหลือเขานะนี่คือสิ่งดีๆในชีวิตของเขานะนี่คนที่รักแล้วก็ห่วงใยแล้วก็สร้างสิ่งดีมาด้วยกันอาจจะถึงขั้นเคยสร้างครอบครัวเคยแต่งงานหรือเคยมีการช่วยเหลือดูแลกันมาก่อนชาวราศีกันย์หลายท่านจะเป็นคนที่ร่วมทางร่วมสมร่วมทำกันนั้นกับเขามาเขาอาจจะมั่นใจว่าเขาสามารถทำร้ายคุณได้เพราะมีไพ่ขึ้นมาว่า5ดาบอยากจะทำอะไรคุณก็ทำอยากจะเอาชนะอยากจะทำให้คุณ เจ็บเสียใจโดยที่ไม่คิดเลยว่าตอนนี้เขาทำร้ายคุณเนี่ยเขาไม่คิดเลยว่าเขาเนี่ยจะกลับมาหรือไม่คิดเลยว่าเขาเคยปกป้องเคยดูแลรักษากันและกันนะคุณกับเขาเคยรักกันเคยดูแลกันเคยผ่านอะไรกันมานะเขากลับทำคุณไปด้วยความรู้สึกที่ว่าคิดว่าเขาเหนือคุณคิดว่าเขาอยากเอาชนะคุณคิดว่าเขาเหมือนกับทำอะไรกับคุณก็ได้เพราะคุณเนี่ยมองว่าคุณไม่มีค่าอะไรมองว่าคุณยอมเขาแต่สิ่งที่ชาวราศีกันย์เป็นหลายๆท่านเนี่ยที่คุณรักที่คุณยอมที่คุณให้เขาทำขนาดนี้เพราะคุณเองมีไพ่ของการที่เป็นเหมือนกับ Four of Pentacles ครับ คุณพยายามรักเขา คุณพยายามรักษาเขา คุณพยายามให้เขาเข้าใจหัวใจของกันและกันแค่นั้นเองว่าสี่เหรียญนะครับ มันเหมือนกับสี่เหรียญคือหมายความว่าพยายามคิดว่าคนคนนั้นเนี่ยจะเป็นคู่ชีวิตจะร่วมสร้างร่วมสม จะเหมือนกับอยู่กันด้วยกันไปตลอดชีวิต หรือมองเห็นคุณค่าของคนที่คุณรัก คุณก็เลยรักแล้วก็ดูแลเขาแล้วก็ยอมเขาทุกอย่าง แต่ไม่คิดเลยว่าสิ่งที่คุณรักแล้วก็ดีกับเขาเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเขา กลับทำร้ายเรา คนที่รักและไว้ใจนะครับทำดีกับเขานะครับกลับกลายเป็นคนที่ร้ายที่สุดกลับกลายเป็นคนที่ทำให้เราเจ็บปวดเสียใจมากที่สุดนะครับก็เลยตอบว่าคนรักของคุณนะครับที่มีปัญหาเลิกรากันไปเนี่ยอาจจะเป็นแบบนั้นหรือทำแบบนั้นกับคุณก็จริง แต่พอมีไพ่เก้าไม้เท้าเข้ามาพอเวลามันผ่านไป พอทุกอย่างมันผ่านไปเนิ่นนานเนี่ยนะครับหรือเติบโตขึ้นนะครับหรืออาจจะหลายปีหรืออาจจะหลายเดือนหน่อยนะ 4-5 เดือนขึ้นไปหรือ 9 เดือนหรือ 1 ปี 2 ปี 3 ปีขึ้นไปหรือสุดท้ายของชีวิตก็ตาม ไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับ เขากลับมายืนตรงนี้เขากลับมายืนหาคุณเขากลับมายืนมองคุณเขากลับมานึกถึงคุณ ก็เลยตอบว่า Three of Wands หรือสามไม้เท้าใบนี้บอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่เขาทำร้ายคุณหรือทำไม่ดีกับคุณหรือนอกใจคุณหรือทิ้งคุณไปนะจะกลับมาสามไม้เท้าจะกลับมารู้สึกถึงความรู้สึกดีๆจะกลับมาเห็นคุณค่ากลับมารักษาผลประโยชน์ผมทำนายว่าสุดท้ายเขาจะกลับมาหาคุณเพราะเขาคิดอยู่แล้วว่าเขาจะกลับมาหาคุณเมื่อไหร่ก็ได้จะมาก็มาจะไปก็ไป จะกลับมาเกณฑ์การที่เหมือนกับผลประโยชน์ขอความช่วยเหลือกลับมาเห็นชื่อเสียงเงินทองคุณค่าของคุณและกลับมารู้เลยว่านี่คือความรักแท้นี่คือคู่ชีวิตนี่คือครอบครัวของเขานี่คือกันและกัน ฉัน Four of Pentacles กับไพ่สามไม้เท้าคือหมายความว่าสิ่งที่คุณทำลงไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยการที่คุณเคยทำใครสักคนหนึ่งไปนะไม่ว่าช้าหรือเร็วก็ตามสี่เหรียญทุกอย่างที่คุณทำลงไปมันจะย้อนกลับคืนมาหาคุณคุณจะได้รับสิ่งดีๆคุณจะมีความสุขคุณจะเจอทางของคุณคุณจะเจอทางไป ที่ดีกว่าแต่คนที่ทำร้ายคุณไปนะครับหรือเลิกลาคุณหรือหักหลังหรือว่าทำร้ายคุณนอกใจคุณเอาไว้เนี่ยจะกลับมาเสียดายทีหลังจะกลับมาต้องการคุณและคุณได้รับสิ่งเหล่านั้นกลับคืนมาอย่างแน่นอนเพราะเขาจะกลับมาคิดได้เขาจะกลับมาเลือกคุณในวันที่คุณเนี่ยจากไปแล้วเสียใจไปแล้วร้องไห้ไปแล้วก็มีร้องไห้เจ็บปวดไปแล้วนะครับผ่านความเจ็บปวดผ่านความเสียใจผ่านการถูกทำร้าย จนเหมือนกับเราเองเนี่ยเริ่มอยู่ด้วยตัวของเราเองแล้ว ก็เลยนายชาวราศีกันย์ในช่วงของเดือนมกราคมคุณอาจจะพบเจอพลังงานดีๆความสุขสมหวังการไม่ต้องอดทนและการอยู่ด้วยตัวของเราเองการอยู่แบบพอดีพอใจการอยู่ที่ของเราแล้วรู้สึกว่าตัวตนของเราหัวใจของเราเนี่ยมันมีค่ามากกว่าที่จะเอาหัวใจของเราเนี่ยไปให้กับคนที่เขาไม่เห็นคุณค่าหรือคนที่เขาทิ้งทำร้ายจิตใจทำร้ายเราโดยที่ไม่เห็นว่าเรามีคุณค่าหรือไม่เห็นความรักของเราอ่ะ ก็เลยนายชาวราศีกันย์ช่วงนี้คุณอาจจะพบเจอความรู้สึกดีๆสิ่งดีๆการเฉลิมฉลอง นะครับสิ่งที่คุณอดทนรอคอยเนี่ยยังไงก็กลับมาแต่คุณอาจจะไม่ได้อยู่แต่คุณอาจจะเจ็บปวดแต่คุณอาจจะเสียใจเพราะ The Lover ครับ The รักแท้มันคือคนที่เหมือนกับความรักแท้คู่รักนะครับมันเหมือนกับลูกศรธนูแห่งความรักอะนะครับที่ทำให้คุณสองคนเนี่ยมาพบเจอความสุขความรักกันอีกครั้งหนึ่ง เขาได้ทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์ว่า The Lover 1 เหรียญ นะครับแล้วก็4เหรียญคุณพบที่ของคุณคุณพบความรักที่พอดีของคุณแล้วคุณพบเจอความสุขสมหวังครอบครัวนะครับอาจจะไม่ได้มีมากมายอาจจะไม่ดีเหมือนใครๆแต่ไพ่ใบนี้บอกว่าชาวราศีกันย์หลายๆท่านคุณเจอสิ่งที่มันดีพอสำหรับคุณเจอความรักที่เหมาะสมเจอความรักที่รักที่ตัวตนคุณเป็นจริงเจอรักคนที่เหมือนกับรักเราแบบกับรักแท้จริงๆเห็นคุณค่าของเราจริงๆเจอที่พักกายพักใจเจอการแต่งงานเจอคู่แท้รักแท้และนำพาการมีชื่อเสียงการเติบโตการมีคุณค่าการมีเงินทองนะครับการสร้างชีวิตไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งแต่คนที่เลิกลาคุณไปเนี่ยจะมารู้สึกตัวทีหลังเนี่ยว่านี่คือความรักแท้ที่เขาต้องรักษาเอาไว้ตอนที่ชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ย เริ่มอยู่ได้แล้วเริ่มนิ่งแล้วเริ่มเสียใจเริ่มออกไปไกลแล้วเริ่มร้องไห้ไปแล้วนะครับก็เลยแนะนำว่าชาวราศีกันย์ถ้าเกิดคุณเพิ่งลาคนรักไปเนี่ยไพ่ Five of Wands นะครับหรือไพ่5ไม้เท้าใบนี้มาบอกชาวราศีกันย์หลายท่านว่าถ้าเกิดคุณยังพยายามดึงใครสักคนหนึ่งหรือว่าพยายามเตือนสติเขาได้เนี่ย คุณอาจจะพยายามต่อก็ได้นะแต่ใครหลายคนคงเหมือนกับพยายามดึงไว้แล้วแต่เวลาไปทำอะไรเนี่ย เขามักจะมองว่าเราไม่ดีเขามักว่าจะมองว่าเราเป็นปัญหาเขาอาจจะมองไม่ถึงไม่เข้าใจหัวใจเราอะทั้งที่เราหวังดีทั้งที่เราต่อสู้กับเขามาทั้งที่เราพยายามทำให้เขาเห็นว่าที่เราทำแบบนี้ก็เพราะเราพยายามให้เขาเนี่ยรู้ตัวพยายามเตือนสติเขาพยายามดึงรั้งเขาเอาไว้พยายามให้เขากลับมาเป็นคนที่เคยรักเคยปกป้องเคยดูแลนะครับเห็นสิ่งดีแต่กลับกลายเป็นว่าเขามองเราเป็นปัญหาก็มีเขาตัดเราเขาใจร้ายกับเราเขาไม่เข้าใจเราเขาทิ้งเราไว้กลางทางหรือมีการที่เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอะมองไม่เห็นสิ่งดีมองไม่ได้เข้าใจไม่ได้มีความรู้สึกที่ ห่วงใยหรือรักเราในสิ่งที่เราเป็นจริงๆแต่กลับทำร้ายกันในวันที่มีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางในวันที่ทะเลาะกันในวันที่มีปัญหากลับทิ้งกันไปนั่นหมายความว่าคนนั้นของคุณเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่หักหลังนะครับหรือการที่เป็นเหมือนกับคนคนหนึ่งที่เขาไม่ไปจากคุณวันนี้วันหน้าเขาก็ไปจากคุณอยู่ดีอะมันไม่ใช่คู่ชีวิตแต่มันเป็นเหมือนกับคู่เวรคู่กรรมหรืออาจจะเป็นเหมือนกับคนคนหนึ่งที่เข้ามาแล้วก็ผ่านไปนะครับก็เลยทำให้ชาวราศีกันย์บทสรุปความรักของคุณเนี่ยเป็นไพ่ของ The High Priestess เข้ามาครับคุณมีความรักที่ดีอยู่แล้วคุณเป็นตัวตนที่มีความรู้สึกมีเสน่ห์หน้าตาดีไม่เป็นผู้ชายผู้หญิงในเพศที่3ก็ตาม นะครับคุณมีตัวตนที่เหมาะสมสวยงามอยู่ในความรู้สึกดีๆที่ควรจะรักษาเอาไว้อย่าให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยมาเปลี่ยนแปลงคุณหรือมองไม่เห็นตัวตนดีๆของคุณเองก็พอแล้วคนรักของคุณนะครับอาจจะทำร้ายคุณมองไม่เห็นคุณค่าของคุณหรือมองไม่เห็นรักแท้ของคุณนะแต่คุณเหมือนกับไพ่ The High Priestess ครับเชื่อมั่นในสิ่งเหล่านี้เชื่อมั่นในสิ่งรักแท้เชื่อมั่นในตัวตนของตัวเองเชื่อมั่นในความรักเชื่อมั่นในความดีงามของตัวเองก็พอแล้ว เพราะไพ่ใบนี้บอกว่า คุณจะพบเจอรักแท้ คุณจะได้เจอความรักจะได้เจอคำอวยพรจะได้เจอสิ่งดีๆตามที่คุณอธิษฐานตามที่คุณเฝ้ารอมากกว่าการที่เหมือนกับจมทุกข์หรือเสียใจนะครับหรือการไปอยู่แล้วเหมือนกับไม่มีค่าอะไรหรือเป็นของตายนั่นเอง ก็เลยทำให้ว่าชาวราศีกันย์ถ้าเกิดคุณยังเชื่อมั่นแล้วก็รอคอยคนที่คุณรักอยู่เนี่ยคุณอาจจะเหมือนกับ The High Priestess ส่งคลิปนี้นะครับหรือส่งไพ่ใบนี้ไปหาเขาว่าสงสารกันหน่อยได้ไหมจะรับฟังเสียงหัวใจกันอีกครั้งได้หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดที่ผ่านมามันไม่ได้อะไรเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคุณเขียนเรื่องราวคุณทำเต็มที่คุณทำดีที่สุดแล้วครับในความรักครั้งนี้ขอให้คุณเชื่อมั่นในมันยังไงทุกอย่างที่คุณทำลงไปเนี่ยมันย้อนกลับมามันอาจจะช้าหรือเร็วก็นั้นแค่นั้นเองครับ ฉันมาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีกันย์กันดีกว่านะครับเป็นไงกันบ้างทำไมถึงพูดถึงการหักหลังทรยศเพราะมีไพ่ขึ้นมาใบแรกเลย7ดาบเขาคิดไม่ซื่อกับคุณเขานอกใจคุณหรือเขาทำอะไรลับหลังการโกหกหลอกลวงการทำร้ายเราทั้งที่เราไว้ใจแล้วก็เชื่อใจเขาทั้งที่เราเคยรักกันเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาด้วยนะครับฉันไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะชัดเจนว่าคนที่เขาทำร้ายคุณเนี่ยเขารู้ตัวนะว่าเขาทำไม่ดีกับคุณน่ะ แต่เขาก็ทำ ฉันมันช่วยอะไรไม่ได้หรอกครับเพราะเขาเป็นคนทำสุดท้ายปัญหาต่างๆก็ทำร้ายคุณเอาไว้เนี่ยมันมีไพ่7ดาบอยู่แล้วมันจะย้อนกลับไปหาเขาวันนี้คุณอาจจะไม่ได้รับอะไรวันนี้คุณอาจจะเจ็บปวดวันนี้คุณอาจจะได้รับปัญหาหรือความทุกข์ใจหรือมีความเจ็บปวดหรือไปไหนไม่ได้อะเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นแบบนั้นแต่สุดท้ายไพ่2ดาบใบนี้บอกว่าชาวราศีกันย์คุณให้เขาจนไม่เหลืออะไรแล้วอะเขาอาจจะมองว่าคุณอาจจะ คนทนเจ็บทนเสียใจเขาสามารถกลับมาหาคุณได้เสมอ แต่สุดท้ายไพ่2ดาบใบนี้บอกว่าคุณเจ็บ นะครับคุณเสียใจคุณให้จนไม่เหลืออะไรถ้าพอไม่เหลืออะไรเนี่ยแหละจะทำให้ชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ยหลุดพ้นหรือออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีออกมาจากความสัมพันธ์ที่ถูกทรยศถูกทำให้ร้ายจนเหมือนกับไม่กลับไปอีกแล้วอะให้ไปจนไม่เหลืออะไรจนไม่เหลือที่จะกลับไปแล้วไงครับไพ่บอกแบบนั้นเลยนะ ฉะนั้นสุดท้ายแล้วคนรักของชาวราศีกันย์เนี่ย The Hangman เข้ามาครับท้ายที่สุดยังไงก็ตามเขาจะได้กลับมาทบทวนกลับมาคิดถึงกลับมาทรมานเพราะเวลาที่เขาไม่มีคุณเนี่ยเขาจะต้องอยู่บนสิ่งที่ไม่ดีที่เขาทำเอาไว้นั่นแหละก็เลยตอบว่าคนคนนี้เขาทำร้ายคุณได้เขาทรยศหักหลังคนที่รักเขาหรือไว้ใจหรือช่วยเหลือเขามาหรือร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเนี่ยเขาทำแบบนั้นกับคุณได้เมื่อไหร่สุดท้ายเขาต้องเหมือนกับเจอสิ่งที่เขาทำเอาไว้เนี่ยที่ขาของเขาที่ที่เขายืนเนี่ยมันอาจจะเป็นที่ที่ไม่ดีก็ปล่อยเขาไปยืนอยู่ตรงจุดนั้นเถอะถ้าเกิดเขาคิดว่าเขาอยู่ตรงนั้นแล้วมันเหมือนกับอยู่แล้วดีอยู่แล้วมีความสุขแต่ผมบอกเลยว่าเขาอยู่แล้วทรมานอยู่แล้วจะเจ็บปวดภายหลังอยู่แล้วจะคิดได้ภายหลังและกลับมาเหมือนกับไพ่6เหรียญ สุดท้ายพอเขาลำบากพอเขาไม่เหลือใครพอเขาอยู่แบบไม่มีปัญหาเนี่ย6เหรียญเขาจะกลับมาขอความช่วยเหลือกลับมาขอความยุติธรรมกลับมาขอความดีกับคุณแล้วแต่พอเราทำไปไม่เห็นความดีไม่เห็นคุณค่า แต่6เหรียญใบนี้บอกเลยว่าเขาจะกลับมารู้สึกว่าขอความช่วยเหลือได้ไหมขอผลประโยชน์ได้ไหมขอยืมเงินหน่อยได้ไหมขอความดีของคุณหน่อยได้หรือเปล่า ฉะนั้น6เหรียญครับอย่าให้ใครนะครับมาขอความดีจากเราถ้าเกิดเขาไม่เคยรักเราหรือไม่เคยดีกับเราหรือไม่เห็นความดีไม่เห็นคุณค่าของเรามองว่าเราดีเลยแต่ถ้าเกิดกลับมาในช่วงของความรักที่เหมือนกับไม่นานไม่สายกลับมาตอนที่คุณยังเจ็บแล้วก็รักเขาแล้วก็รอเขาอยู่ไม่ได้ไปไหนเนี่ยคุณอาจจะบอกเขาหรือพูดกับเขาเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้นะเข้าใจว่าชาวราศีกันย์หลายท่านอาจจะเชื่อแล้วก็ทำไปแล้วด้วยซ้ำเหนี่ยวรั้งไว้แล้วด้วยซ้ำแต่สุดท้ายทำอะไรไม่ได้ก็อยากให้คุณเชื่อมั่นในรักแท้นะกันนะครับไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ Oracle ครับแนะนำชาวราศีกันย์ว่า Blue Beard นะครับหรือ Tabos นะครับหมายความว่าอยากให้คุณบอกตัวเองว่าจงเชื่อมั่นอย่าทำในสิ่งที่มันไม่ดี นะครับอย่าไปทำในสิ่งที่มันเหมือนกับมันไม่เหมาะสมที่จะไปทำอ่ะอย่าไปทำสิ่งที่มันเหมือนกับ แบบเขาอ่ะนะครับอย่าไปทำสิ่งที่มันไม่ควรจะทำแต่จงทำในสิ่งที่เราคิดว่าเราจะทำเชื่อมั่นทำในสิ่งที่ควรเอาไว้ แค่ทำในสิ่งที่ควรน่ะแม้ว่าคุณจะเจอทางมืดมนเจอทางไม่เจอทางไปหรือเสียใจหรือเจ็บปวดอยู่ก็ตามหรือมีปัญหาอะไรก็ตามนะ แต่จงทำในสิ่งที่ควรก็พอแล้วเชื่อมั่นในความรักทำในสิ่งที่ดีทำเท่าที่เราทำไหวทีละก้าวก็ยังดีนะบอกตัวเองเอาไว้นะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับวันนี้อาจจะเดินแค่นี้วันนี้อาจจะไหวแค่นี้ก็ไม่เป็นไรคุณจะวันหนึ่งคุณจะต้องรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยได้รับคุณค่ารับชื่อเสียงรับเงินทองได้รับสิ่งดีแน่นอนมันไม่มีใครหรอกครับที่จะถูกทำร้ายและถูกทิ้งและไม่มีคุณค่ากับตัวเองไปตลอดชีวิตอะชาวราศีกันย์ก็เช่นกันขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วย ก็ขอบคุณทุกท่านที่มาดูคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ